สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดาวโจนส์ค่ะ อันนี้ปากกามาใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ยัง มัวอยู่นะคะ เราไม่ทราบเหมือนกัน ซื้อมาให้ซื้อมาผิดนะคะ คนซื้อให้ก็ซื้อมาผิดนะคะ ดาวโจนส์นะคะทุกๆคน เราทดลองมาหลายแบบแล้วไม่ได้เราก็จะเอาตามนี้แหละนะคะ คืนพรุ่งนี้คืนวันที่ 6 ค่ะ เดือน 3 ปี 64 นะคะ ขอให้ฟังเราด้วยแล้วกันนะคะ จะได้ชัดๆนะคะ 10 บนค่ะ 10 บน คืนนี้นะคะ เด่นอยู่ที่ 2 3 8 7 0 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เด่นสุดนะคะ คืนนี้นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน เราจัดไปเลยนะคะ เด่นๆของเขานะคะ 203 นะคะ เด่นสุดเลยนะคะ 203 นะคะ 2 ตัวเราให้ 3 กับ 2 นะคะ เราฟัน 3 นะคะ ตัวนี้ ฟัน 3 นะคะ ผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ ตัวนี้นะคะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง 32 ค่ะ 32 มาน้อยนะคะ เราขอจัด 30 เลยนะคะ 30 38 37 นะคะ 37 แล้วก็ 27 นะคะ ตัวนี้นะคะ 27 28 ค่ะ 28 แล้วก็ 83 ได้แล้ว 37 87 ค่ะ 87 80 นะคะ แล้วก็ 70 ค่ะ เด่นๆของเขานะคะ ตามนี้เลย ซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะ 3 ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ 8 นะคะ 820 ค่ะ ตัวนี้นะคะ 820 กับ 203 นะคะ คืนนี้น่ามามากนะคะ แล้วก็ หลบเราที่ 730 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สายลากนะคะ ลากไปเลยค่ะ ลาก20กับ30นะคะ นี่หวยลากเรานะคะ นะคะ แล้วก็คู่นี้นะคะ283นะคะตัวนี้นะคะ283 382นะคะ238คู่นี้ก็น่ามานะคะ3ตัวนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะทั้งธรรมดาทั้ง VIP นะคะ ขอให้มาทุกๆอันเลยนะคะขอให้มาธรรมดาแล้วก็มา VIP วันนี้ได้จัดเด้งให้เลยนะลูกนะ ขอลูกแมวของเราจัดเด้งให้เลยนะคะวันนี้ นะคะ ฝนมาค่ะเพื่อนๆที่ไหนฝนตกบ้างนะคะตกค่ะวันนี้ นะขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้บุญมาวาสนาเกิดค่ะบ๊ายบาย